ครับ วันนี้เราจะมาแกะช็อกโกแลตนะครับ จากเดนมาร์กนะครับ พี่สาวพี่ปอเอามาฝากนะครับ มันเยอะมาก พี่ปอก็เลยเอามาให้ อ่ะ แกะ
ครับ
แกะได้เลย
ได้ แกะได้ แกะได้
เราชอบกล่องมัน กล่องมันสวยงามมากนะครับ สีขาว ว้าว ออกเป็นอะไร อ้าว พวกมึงคือว่าอ่านก่อน อ่านว่าอะไรครับ
ว่า
อ่านว่า
อะไรนะ เอาอะไรผม ไม่รู้ครับ
อ่านได้ไหม
อ่านบอก
Berry treatcollection
ครับ
Premium chocolate with tart of berry is creamy filling แปลไม่ออกนะครับ อ่านได้เฉยๆ อันนี้มีกี่หลุม
นี่
อ่ะ เปิดเลย สาม สี่ ทาดา ว้าว สวยมาก อันนี้เป็นขวดเหล้าหรืออะไรนี่ อ้อ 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 งามปะ ว้าว สวยมากนะครับ อันนี้เป็นแบบเหมือนอะไรนะ เหลี่ยมๆ อันนี้เป็นบอล เหมือนกุหลาบเนาะ แล้วก็อันนี้มันคือช็อกโกแลตหรือว่ามันคืออะไรนี่ อันนี้คือน่าจะเป็นช็อกโกแลตเหมือนกันแหละ แต่ว่าเป็นทรงขวดเหล้านะครับ
ได้เปลือกออก
อ่ะ ชิม ใครจะชิมอันไหน
ชิมแล้ว
เลือกก่อนข้อแรกครับ
แรก
เอาอะ
เออ ครับ เอาเว้ย
พี่ภูเลือกกุหลาบสีน้ำตาลเข้มนะครับ อ่ะ ชิม มันน่าจะขมไหม ขมหรือว่าอร่อย
ไม่ใส่
ฮะ
ไม่ใส่
สอดไส้อะไรครับ สตรอเบอรี่หรือเปล่า
สตรอเบอรี่
แซ่บปะ ความรู้สึก
อร่อยครับ
ต่อไป
นี่
เดี๋ยว
อ่ะ อันนี้ละกัน
เฮ้ย
อันนี้นะ
อันนี้เป็นบอลครึ่งลูกใช่ไหม อ่ะ ไม่รู้ว่ามันมีไส้อะไรบ้าง ใส่ยัง
ใส่ยัง
อันนี้ ใส่ยัง แซ่บปะ
ครับ หวาน
ฮะ
หวาน
รสชาติแบบไหน
ครับ
ต่อไป ฟิล ใส่ยัง
ช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลตไหนช็อกโกแลตนะครับ แซ่บปะ
แซ่บครับ
อ่ะ ต่อไป พี่ภูซื้อก่อนแล้วกันนะ
ครับ
มืดปะ โอเค งั้นเราก็จะเลือกเป็นอันนี้นะครับ มันน่าจะเป็นช็อกโกแลตเหมือนกัน แต่ว่าเป็นรูปขวด ต้องทำไม เออ ลองมาแกะกันเลย เออ อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตเหมือนกันนะครับ เป็นเหมือนขวดเหล้าแบรนด์นี้ไหม แสดงว่าแบรนด์นี้เขาก็น่าจะขายเหล้าด้วยไหม ว้าว สวยงาม อืม อืม อันนี้เป็นซอสออกมาเลย
กาแฟไหม
เอามากินหน่อยสิไหนกินได้ไหนล่ะอ่ะ
มันคืออะไรวะ อืม
หยัง
มันไม่ใช่น้ำผึ้งนะครับ แต่ว่าเป็นน้ำมันหวานไม่รู้ว่าเป็นอะไร
กินอันไหนอันไหนก็ได้เหรอ
ไปพี่ไปเรื่องนะครับ
อืม
กินได้เลยเหรอ
รสชาติ
อืมเสือฟันเลย มันหวาน
อืม ได้
หวานมาก
เอาไปแต่รอเรื่องหน่อยนะครับ
เออว่ะ
ไป
โอ้สามารถ
ไปกับกล่อง
หวานมาก
แต่เราสิมีฟันกันกัดบ่ล่ะ
มันบอกแข็งนะ
จ้า ขนม ขนม ใครกินเนาะ
แล้ว ครับ
เอันไหน นี่
ต้นหนึ่ง
สี่เหลี่ยมนะครับ
กัดกัดกัดครั้งหนึ่ง รสชาติ
รสชาติอร่อยนะ
หวานบ่
หวาน
นะครับ
ครับ
หมานาการขอ บอกกูของมึงไม่เข็มบ่ เรือพอดี งั้นเราขอเป็น
ประมาณนี้
อันนี้นะครับ
มันออกมากาแฟ
อะไรก็ออกมากาแฟ
เดี๋ยวมันคือ เดี๋ยว
มาให้พี่มิกชิมด้วย
ถ่ายคลิปแล้ว
ไปก่อนนะไปนอนก่อนนะ
เดี๋ยวให้พี่มิกชิมนะครับ
มาครับ
อันนี้เหมือน คาราเมล เอาไปให้พี่มิกชิม
ครับ แล้วครับ จิ้มครับ
ครับรสชาติครับ แซ่บ
ฮะ
คำเดียว
โอเค เมกเอาอีกอันหนึ่ง จะไปเทตัวเย็นให้มันแข็งมันจะแซ่บ ขวดก็เอาได้ โอเค จบการรีวิวขอบคุณพี่ปอนนะครับ อร่อยมาก ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ โอเค
บ๊ายบาย